มือ
อะไรครับ มือ แล้วก็มีอันนี้มือ
กรอบกรอบไก่ชอบกรอบกรอบ
อร่อยไหมครับ
โอ้ยมักแฮง
ขอบคุณครับใครหรือยังครับ
โอ้ยขอบคุณสามรอบแล้ว
ยาย
เออครับ <laughs> ขอบคุณสามรอบแล้วโอ้
ยาย
ครับครับ
ชอบ
ขอหน่อยครับค่ะ
ข้าวอ่ะ
เราขอเรื่องเก่าขอบคุณครับ
อ่ะ
อร่อยไหมครับข้าวข้าวเหนียว ไหวไหมล่ะครับเตอร์
เอ้ย
อื้อหือ
นี่ไง
อะไรลูก
นี่ไงไก่ทอด
ไข่หนังไข่กรอบ
นี่หมูทอดใช่ไหม
ไข่ขวดน้อยๆนะ
ไก่ไก่ทอด
ไก่ทอดครับ
ไก่ทอดครับ
อือหือครับเตอร์เพื่อนนะ
นะครับ นะครับ เอาหนังสือมาทำแบบนี้
ไม่ค่อยกินข้าวเหนียวอืมไข่หนัง.